โจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปารีสป่วนอีกแล้ว ผู้ก่อการร้ายเปิดฉากยิงสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจฝรั่งเศสหนึ่งนาย และทำให้เจ้าหน้าที่อีกสองนายได้รับบาดเจ็บก่อนที่เขาจะถูกยิงเสียชีวิตในปารีส โฆษกกระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศสกล่าวว่าได้มีรถเข้าไปจอดบริเวณด้านข้างของรถตู้ตำรวจในย่านช้อปปิ้งของชองเซลิเซ่ จากนั้นมือปืนได้ออกมาจากรถและเปิดฉากยิงรถตู้ด้วยอาวุธปืนอัตโนมัติ หลังจากสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นายหนึ่ง ผู้ต้องสงสัยได้พยายามที่จะวิ่งหนีไปในขณะยิงนายตำรวจอีกสองรายจนได้รับบาดเจ็บ ผู้ต้องสงสัยรายนี้ถูกสังหารในระหว่างการแลกกระสุนกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวผู้ร้ายได้แล้ว แต่จะยังไม่เปิดเผย เนื่องจากเกรงว่าอาจจะกระทบต่อการสืบสวน ในขณะที่ไอซิสได้ออกมาอ้างว่าเป็นผู้สั่งการการโจมตี